สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะพบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัด รายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเพราะภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือในห้องเรียนเท่านั้นแต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะและในวันนี้นะคะครูปูมีพยัญชนะไทยตัวที่ 4 มาเป็นผู้ช่วยและพยัญชนะตัวนี้นะคะก็เป็นอักษรต่ำด้วยค่ะน้องๆคะทราบไหมคะว่าพยัญชนะตัวที่ 4 คือตัวอะไรคำตอบก็คือตัวคอนั่นเองค่ะแต่ว่าจะเป็นคออะไรนะครูปูบอกใบ้ให้ว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งมีเขาและเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่คู่กับชาวนามาตั้งแต่อดีตค่ะน้องๆคะตอบได้ไหมคะว่าคออะไรคำตอบก็คือคอควายนั่นเองค่ะ น้องๆคะและในวันนี้นะคะครูปูก็มีคำใหม่จากพจนานุกรมคำใหม่ของราชบัณฑิตยสภามาฝากน้องๆซึ่งเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะคอนั่นก็คือคำว่าค้าแข้งค่ะคำว่าค้าแข้งในพจนานุกรมคำใหม่เป็นคำกริยามีความหมายว่าเป็นนักบอลอาชีพในตัวอย่างประโยคเช่นนะคะนักบอลเก่งๆของไทยมักจะไปค้าแข้งที่ต่างประเทศค่ะส่วนคำว่าแข้งนะคะก็หมายถึงส่วนหน้าของขาตั้งแต่หัวเข่าลงไปถึงข้อเท้านั่นเองค่ะ น้องๆคะในสมัยอดีตนะคะชาวนามักจะใช้ควายในการไถนาแต่ในปัจจุบันนะคะเราก็จะใช้ควายเหล็กค่ะเพื่อลดระยะเวลาในการทำนาควายเหล็กนั่นก็คือรถไถนานั่นเองค่ะวันนี้คอควายจะพาน้องๆไปเรียนรู้วิถีกลางป่าบ้านกรูโบซึ่งเป็นวิถีชีวิตในการทำนาที่ยังใช้ควายในการไถนาอยู่ค่ะแต่เช่นเดิมนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิถีกลางป่าบ้านกรูโบครูปูมีคำถาม3ข้อมาเป็นเป้าหมายในการดูและฟังเรามาดูคำถามด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีรถไถนาชาวนาใช้อะไรในการนวดข้าวคำถามข้อที่ 2การลงแขกนวดข้าวคืออะไรและคำถามข้อที่ 3นะคะเพราะเหตุใดจึงใช้ควายนวดข้าวในเวลากลางคืนน้องๆคะตั้งใจดูและฟังเราจะมาหาคำตอบด้วยกันในรายการซีรีส์วิถีคนค่ะ
ถ้าพอกินที่เหลือจะเอาไว้แลกของหรือขายนะครับ ก็พี่น้องมารอทั้งหมดแล้วผมจะพาไปเอ็นนะครับไปรวมกันที่ในไร่เราช่วยกัน ครับไปช่วยกันเหยียบข้าวแบกข้าวเหยียบข้าวนะครับ หมอวัวในเหนื่อยไหมขึ้นขาย โอ้ ครับนี่ถึงจุดที่เรา อาจจะหว่านข้าวแล้วครับตอนนี้ น้องๆกำลังตัดต่อไม้นะครับ ไว้สำหรับจะปูเตือหรือปูลำแพง กลัวจะแทงลำแพง มันต้องตัดให้
วันนี้ที่ไร่ของลุงมอตาเซงและลูกชายเขามีการลงแขกนวดข้าวกันครับบรรยากาศคึกคักเลยทีเดียว ข้าวถูกเกี่ยวไว้เรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านก็มาช่วยกันแทบทั้งหมู่บ้านเพื่อขนข้าวและแบกข้าวเอามาวางเรียงกันเป็นวงกลม
เราก็มาช่วยกันอย่างนี้แหละค่ะ ช่วยกันทั่วเลยค่ะ
ช่วยเกี่ยวข้าวช่วย ในนวดข้าวเนี่ย ช่วยกันอย่างนี้แหละบ้านเรานี่ครับ ไม่มีการจ้างการอะไรครับช่วยกันเอาแรงกันอย่างนี้เลยครับ ถึงเวลาเราก็เขาก็มาช่วยเราอย่างนี้เลยครับ เหมือนกัน
นวดข้าวนะครับ นวดข้าวแบบสนุกสนาน เมื่อก่อนที่ยังไม่มีรถอีแต๊กมาเราก็ใช้คมหรือใช้ควายนะครับนี่ให้เหยียบข้าวมาอย่างนี้แหละ
วิถีของการลงแขกหรือว่าการร่วมมือช่วยกันของชาวบ้านที่นี่นะครับเป็นสิ่งที่ยังคงดำรงอยู่แม้ว่าบางสิ่งจะมีเครื่องมือมาอำนวยความสะดวก แต่ก็ยังไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นมีอะไรก็บอกกัน ถ้าไม่บอกก็จะมีการโกรธกันได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการดูถูกน้ำใจแหมน่ารักทีเดียวครับ
จะอาศัยเป็นวิถีหลักๆคือความรักความสามัคคีในกลุ่มของพวกเรา
ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าน้องควายก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับการนวดข้าวนี้ด้วยครับ
ก็วันนี้เป็นไร่ของลุงผมนะครับแล้วผมเอาควายมาช่วยลุงลุงก็มีแค่สองพ่อลูก
เรานวดข้าวด้วยควายต้องใช้เวลากลางคืนนะครับควายนี่มันไม่ชอบที่แสงแดดเยอะๆนะครับมันชอบเย็นๆมันไม่มีแสงแดดอย่างเงี้ยมัน ใช้เวลาทำงานได้นาน
เสียงฮือฮือที่เราได้ยินนั้นนะครับเป็นเสียงของคนที่พูดกับควายครับเพื่อเป็นการเตือนให้มันทำงาน
เมื่อกองยังใช้ควายอยู่เยอะแต่ตอนนี้เทคโนโลยีเริ่มเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับยังมีพี่น้องอีกส่วนหนึ่งยังเริ่มใช้อยู่นะครับยังต้องใช้อยู่
ผมว่าความยากลำบากในการเดินทาง ตลอดจนการอยู่ห่างไกลในป่าลึกทำให้ผู้คนที่นี่ยังคงรักษาวิถีดั้งเดิม และปรับตัวเข้ากับธรรมชาติ ในคืนที่เราไป ชาวบ้านได้จัดการแสดงเต้นรำตรง ซึ่งเป็นประเพณีของชาวกะเหรี่ยง ที่จะแสดงในงานสำคัญ เช่นงานทำบุญข้าวเปลือกใหม่ อีกทั้งยังเป็นกุศโลบายในการสอนลูกหลานของบรรพบุรุษที่นี่ด้วยนะครับ อย่างพี่สาวคนนี้เขาเป็นนักเต้นรำตรงประจำหมู่บ้านเลยนะครับ เต้นมากว่า 40 ปี แล้วก็ยังเป็นครูสอนเต้นรำตรงให้กับเด็กๆในหมู่บ้านอีกด้วย
เป็นประเพณีหมู่บ้านเรานี่แหละ
อ๋อ
ถึงเวลาจัดงานทำบุญนี่เขาเต้นรำทุกครั้งเลยค่ะ
แล้วพี่ต้องรำทุกครั้งไหมคะ
ทุกครั้งเลย
เป็นวิถีที่เราไม่ได้เห็นกันมากนัก เราเจอว่ามีคนทุกรุ่น เรียกว่ามากันหมดทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ครับ ผมดูจังหวะเต้นแล้ว ไม่ธรรมดาครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากที่เราดูรายการซีรีส์วิถีคน เราได้ไปเรียนรู้วิธีการเกี่ยวข้าว การนวดข้าวกันมาแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้เห็นความรักความสามัคคีของชาวบ้านกรูโบ ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะ น้องๆ คะ และจากคำถาม 3 ข้อได้คำตอบกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีรถไถนา ชาวนาใช้สิ่งใดในการนวดข้าวนะคะคำตอบก็คือใช้คนหรือใช้ควายนะคะ เหยียบข้าว ซึ่งก็จะถือว่าเป็นการนวดข้าวนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่ 2 การลงแขกนวดข้าวคืออะไรคำตอบก็คือการร่วมมือกันนวดข้าว หรือร่วมมือกันทำงาน โดยไม่รับค่าตอบแทน ผลัดเปลี่ยนกันไปในแต่ละบ้านค่ะน้องๆ และคำถามข้อที่ 3 นะคะ เพราะเหตุใดจึงใช้ควายนวดข้าวในเวลากลางคืนคำตอบก็คือ เพราะควายไม่ชอบแสงแดดค่ะ ชอบอากาศเย็นๆ จะทำให้ควายทำงานได้นานนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ น้องๆ คะคำสุภาพของคำว่าควายก็คือคำว่ากระบือค่ะ ซึ่งคำว่ากระบือเป็นคำยืมมาจากภาษาเขมร และยังมีอีกหนึ่งคำนะคะ ที่มีความหมายว่าควายเหมือนกัน นั่นก็คือคำว่ากาสอนค่ะ ทั้งควายกระบือและกาสอนมีความหมายเหมือนกันคำเหล่านี้นะคะ คือคำไวยพจน์นั่นเองค่ะน้องๆ น้องๆ คะคำไวยพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน หรือความหมายที่ใกล้เคียงกันมากๆค่ะน้องๆ ตัวอย่างเช่น มนุษย์กับคน วัวกับโค บ้านกับเรือน รอกับคอย หรือป่ากับดงค่ะ หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นคำพ้องความก็ได้นะคะ ในวรรณคดีไทยหรือบทประพันธ์ต่างๆนะคะ นิยมใช้คำไวยพจน์ ซึ่งก็จะเป็นการเลือกใช้คำที่มีหลายคำแต่ว่ามีความหมายเหมือนกันค่ะ เพื่อเป็นศิลปะในการใช้ภาษา แล้วก็ให้ผู้อ่านนะคะ ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายในการอ่านด้วยค่ะ น้องๆ คะ ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักคำไวยพจน์ที่มักจะพบในวรรณคดีไทย ดังนี้ค่ะคำไวยพจน์ของคำว่าดอกไม้ เช่น มาลี บุปผา พกา บุษบาค่ะ คำไวยพจน์ของท้องฟ้า เช่น พยม เวหา นภา อัมพรค่ะ คำไวยพจน์ของน้ำ เช่น ชลาลัย วารี นาที แล้วก็สาครค่ะ และคำไวยพจน์ของเมืองนะคะ บุรี นคร ธานี และพาราค่ะ น้องๆ คะ และนี่ก็คือคำไวยพจน์ที่มักจะพบในวรรณคดีไทย หรือในบทประพันธ์ต่างๆ นะคะ และเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจ ครูปูมีเกมมาให้น้องๆ เล่นนะคะ โดยครูปูจะมีคำไวยพจน์มา 3 คำ โดยให้น้องๆ เลือกว่าคำไหนนะคะ ที่มีความหมายแตกต่างจากคำอื่น เรามาดูด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 อัมพร นภา นที น้องๆ คะคำใดมีความหมายแตกต่างจากคำอื่นคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือ นทีค่ะ นทีมีความหมายว่าน้ำ ส่วนอัมพรกับนภา มีความหมายว่าท้องฟ้าค่ะ ข้อที่ 2 พกา บุรี มาลี น้องๆ คะคำใดมีความหมายแตกต่างจากคำอื่นคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือ บุรีค่ะ บุรีมีความหมายว่าเมือง ส่วนพกาและมาลีมีความหมายว่าดอกไม้ค่ะ และข้อที่ 3 นคร สาคร ธานี คำใดมีความหมายแตกต่างจากคำอื่นคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือ สาครค่ะ สาครมีความหมายว่าน้ำ ส่วนคำว่านครกับธานี มีความหมายว่าเมืองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะคำไวยพจน์คือคำที่เขียนต่างกัน แต่มีความหมายเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันมากๆค่ะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการเลือกใช้คำที่หลากหลาย และเป็นศิลปะในการใช้ภาษาด้วยค่ะน้องๆ น้องๆ คะ ตอนนี้คอควายก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปเรียนรู้และรู้จักกลุ่มอนุรักษ์ควายไทยที่จังหวัดน่านค่ะ เราจะไปดูด้วยกันในรายการทุกทิศทั่วไทยค่ะ
ตลอดสองข้างทางที่ปกคลุมไปด้วยหญ้าแซมด้วยดอกไม้หลากหลายสีนานาชนิด สลับนาข้าวสุดลูกหูลูกตา ระยะทางกว่า 500 เมตร เป็นเส้นทางหลักที่ต้องใช้วิธีเดินเท้าเข้าไปที่ไร่ของลุงปวงคำเขื่อนจันน่าน ชาวบ้านบอนตำบลแม่จริม อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน เป็นเส้นทางที่ยังไม่มียานพาหนะเข้าถึง เป็นบรรยากาศที่ใครเข้ามาแล้ว จะได้สัมผัสกับอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันพามาดูวิถีชีวิตของลุงปวงคำแล้วก็ป้าสุพรรณชาวตำบลแม่จริมอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านค่ะ ซึ่งเขานะคะได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ โดยการปลูกพืชผักนะคะ แล้วก็ปลูกข้าวด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาปลูกแบบปลอดสารพิษค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเลี้ยงสัตว์ด้วยค่ะ โดยเฉพาะควายใช้สำหรับในการไถนาเพื่อให้เด็กรุ่นหลังนะคะ ได้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ในอดีตค่ะ ทุกเช้าลุงปวงคำและป้าสุพรรณจะปล่อยฝูงควายออกจากคอกให้หากินเองตามหัวไร่ปลายนา รวมทั้งบนเขา เป็นการเลี้ยงแบบพึ่งพาธรรมชาติ และในช่วงเย็นฝูงควายจะกลับเข้าคอกตามเดิม เป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำมานานกว่า 40 ปีแล้วค่ะ ลุงปวงคำสืบทอดการเลี้ยงควายมาจากบรรพบุรุษ ปัจจุบันมีควายกว่า 10 ตัว เลี้ยงเพื่ออนุรักษ์และไถนา เนื่องจากการเลี้ยงควายให้ประโยชน์คือ มูลควายสามารถนำมาใช้เป็นปุ๋ยใส่นาข้าว และใส่พืชผัก สามารถช่วยลดต้นทุนแทนการใช้สารเคมีได้อีกด้วยค่ะ
ป่อท่อแม่นายมาเจนพ่อเจนแม่มาสืบนำตามมา ที่ว่าพ่อแม่ที่ว่า เป็นแบ่งให้ลูกให้หลานเนาะ นี่ลุงก็เอามาเลี้ยง แต่ ที่เป็นลูกเป็นหลานแล้วนั่นไปกับเขากับเฮียหายไฟมุนเขาคายใจ กับผมคนเดียวที่นี่นะ บ้าจะ ชื่อควายเล็กมา เนี่ยก็จะบ้ามีควายอยู่นี่มันได้ประโยชน์ดี ประโยชน์ได้ขี้แหม ใจขี้ ปุ๋ยนี่ให้เนี่ยให้นี่บ่ได้ เอาชื่อปุ๋ยมาหว่านเข้านานี่บ่มีปุ๋ยเลย ใจใส่ส่วนผักใส่อันนี้ เห็นขาผักทุกอย่างนี่ใจขี้ควายลูกเดียวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย อย่างปลอดภัยนี่ตะ
มีประโยชน์
ครับมีได้ประโยชน์ควายนี่ได้ประโยชน์
ลุงปวงคำยังสืบทอดการใช้ควายไถนาแทนการใช้เครื่องจักร โดยจะเลือกใช้ควายที่มีอายุ 3 ปีขึ้นไปมาไถนาข้าวของตัวเอง ซึ่งปัจจุบันในหมู่บ้านเหลือลุงปวงคำเพียงคนเดียวที่เลี้ยงควายสำหรับไถนา เพื่อต้องการอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังเห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านในอดีต ส่วนควายที่มีอายุ 7-8 ปี จะหยุดนำไปไถนา แต่จะนำมาทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แทนค่ะ
เอาไปเลี้ยงไป เป็นตีเลี้ยงตีกินมัน เขาจะปล่อยละเลยกับปล่อยละเลยบ่ได้ เขาต้องว่ามีเรามีอย่างนี้เขาเอาล้อมหัวเนี่ยเขาบอกล้อมหัวนี่ปล่อยละเลยไปกินของเปิ้น เขาได้ใช้เงินประเภทหญ้าแหลม
หญ้าแหลม
หญ้าแหลม หญ้าใบมนนี่เป็นผลแต่ ชนิด อย่างใบมนมันกินที่คนเขากินผักนี่นะ กินได้ที่กินไม่ได้เขาก็ไม่ได้กินที่ควายนะแบบควายนะ นี่หญ้าไม่แหลม
พื้นที่ที่ลุงปล่อยควายไปกินหญ้าเนี่ยค่ะมันกว้างไหมคะหรือว่าประมาณเท่าไหร่
กว้างเป็นเรา เขาล้อมหัวเนี่ยปล่อยมันกินคุณก็เลี้ยงบ่ได้บ่เลี้ยงบ่ได้ปล่อยบ่ได้กับปิ๊กมานะเวลาว่ามันออกหัวไปกินของคนอื่น
ก็คือเราจะปล่อยให้ควายไปกินในช่วงกลางวันกลางคืนเราก็เก็บเอากลับมาบ้าน
ก ลางคืนก็เอามาบ้าน5 โมง 4 โมง 5 โมงกับมาแรง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการทุกทิศทั่วไทย เราก็ได้ไปรู้จักการรวมกลุ่มการอนุรักษ์ควายไทยที่จังหวัดน่านกันมาแล้วนะคะ เราก็จะได้เห็นว่าเป็นการสืบทอดการเลี้ยงควายจากบรรพบุรุษ และการเลี้ยงควายนะคะ ก็มีประโยชน์ในการนำมูลของควาย มาทำเป็นปุ๋ยใส่ในนาข้าว หรือใส่พืชผักต่างๆ ซึ่งก็ถือเป็นการลดต้นทุนการใช้สารเคมีด้วยค่ะน้องๆ น้องๆ คะ และในสำนวนไทยนะคะ ก็มีสำนวนที่มีคำว่าควาย วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักสำนวนเสี้ยมเขาควายให้ชนกันค่ะ สำนวนเสี้ยมเขาควายให้ชนกันมีความหมายว่า ยุแหย่หรือยุยงให้คนสองฝ่ายทะเลาะกันหรือผิดใจกันค่ะ ซึ่งสำนวนนี้นะคะมีความหมายเหมือนกับสำนวนยุให้รำตำให้รั่วนั่นเองค่ะ ที่มาของสำนวนนี้นะคะ ก็เป็นการเปรียบเปยถึงการที่ต้อนควายให้มาเจอกันค่ะ แล้วจับเขาของควายให้มาชนกันทำไปทำมาควายก็จะขวิดกันเองค่ะน้องๆ ซึ่งคำว่าเสี้ยมก็มีความหมายว่ายุแหย่นั่นเองค่ะ น้องๆ คะ เราก็ได้ไปรู้จักสำนวนเสี้ยมเขาควายให้ชนกันมาแล้วนะคะ และในช่วงฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย วันนี้จะเป็นเรื่องของคำไวยพจน์ค่ะ เราจะมาดูข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปี 2560 ด้วยกันเลยค่ะ คำที่ขีดเส้นใต้ข้อใดมีความหมายเหมือนกัน 1. รุกขชาติดาดดื่นในพนา 2. วารีใสไหลกระเซ็นเห็นมัจฉา 3. เพตราน้อยคล้อยเคลื่อนในสาคร 4. นั่งชมวิหกอยากผลผกดังสกุณา น้องๆ คะคำที่มีความหมายเหมือนกันก็คือคำไวยพจน์นั่นเอง ตัวเลือกที่ 1 รุกขชาติกับพนา น้องๆ คะ ทราบไหมคะว่ามีความหมายว่าอะไร รุกขชาติมีความหมายว่าต้นไม้ หมู่ไม้ ส่วนพนา มีความหมายว่าป่าค่ะ ตัวเลือกที่ 2 วารีกับมัจฉา วารีมีความหมายว่าน้ำ ส่วนมัจฉา มีความหมายว่าปลาค่ะ ตัวเลือกที่ 3 เพตรากับสาคร เพตรามีความหมายว่าเรือหรือเรือสำเภา ส่วนสาครมีความหมายว่าน้ำหรือแม่น้ำค่ะ และในข้อที่ 4 วิหกและสกุณา น้องๆ คะ ทั้งวิหกและสกุณา มีความหมายเหมือนกัน คือนกนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่ 4 เป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ เราได้ไปลองฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยกันมาแล้วนะคะ และยิ่งถ้าน้องๆ อ่านวรรณคดีมากๆนะคะ น้องๆ ก็จะมีคำที่หลากหลาย ยิ่งอ่านมากยิ่งรู้มากนะคะ และตอนนี้คอควายก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปรู้จักเด็กเลี้ยงควายที่จังหวัดสุรินทร์ เราจะไปดูด้วยกันในรายการที่นี่บ้านเราค่ะ
รำพึงเอี่ยมสะอาดกำลังเล่าถึงน้องเอ๋ง เด็กหญิงอายุ 12 ปี ซึ่งมีบุคลิกคล่องตัว และชอบช่วยงานในไร่กับพ่อแม่ นอกจากเรียนหนังสือเหมือนเพื่อนๆในวัยเดียวกันแล้ว ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ อีกภารกิจของเธอก็คือการช่วยงานครอบครัวในไร่นา รวมไปถึงการดูแลฝูงควาย
หนูพูดกับพ่อแม่พูดไทย หนูยังไม่ค่อยพูดถนัดพูดสวยเท่าไหร่ แล้วก็คุยกับเพื่อนหนูจะพูดไทย พูดไทยตลอดเลย จนชินเลย
ในขณะที่พ่อกับแม่วุ่นอยู่ที่ทุ่งนา เธอเองก็พร้อมกับสัมภาระก็คือเสียม ออกหาหน่อไม้ที่กำลังงาม เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบในการทำกับข้าว จากนั้น ภารกิจสำคัญในการดูแลเพื่อนร่างใหญ่ของเธอ ก็คือการหาหญ้าให้ฝูงควายครับ
วันหยุดก็ไปเกี่ยวหญ้ากับแม่ แล้วก็เอาฟางเอาหญ้าให้ควาย ของหนูเองมีควายทั้งหมด9ตัว มีแม่อยู่3ตัวค่ะ แขก แล้วก็ม่า แล้วก็นางงามค่ะ ลูกมันก็มีอยู่6ตัวค่ะ ก็คือ มีนา วาสนา 3 ไอ้2แล้วก็5ค่ะ ไม่ แล้วก็ไอ้9ด้วย คือวาสนาค่ะและที่เชื่องกับหนูมากที่สุด ค่ะ เป็นควายเพศเมีย กี่ขวบประมาณ 5 ขวบ บางครั้งมันก็ไม่ให้หนูจับ บางครั้งมันก็จะมาวิ่งมาชนหนู
ช่วงเที่ยงๆของวัน ถ้าเป็นวันหยุดอย่างเช่นวันนี้ ก็นับเป็นวันที่พี่น้องกลับมาจากเรียนหนังสือในเมือง รวมถึงญาติบ้านข้างเคียงก็ต่างมาร่วมทำอาหารกินร่วมกัน จึงได้รวมรสชาติแห่งความอร่อยเพิ่มขึ้น
ข้าวจะสุกทันไหม
และนี่ ก็คืออาหารพื้นบ้านของอีสานสนิกชนทุกพื้นที่
ทน้อยนะไป
ที่เรียบง่ายและก็บ้านๆที่สุด
นักอันเฉาะสวี ตัดเลย คือหน้ากับพื้นคือให้มันได้เสริมจากการทำงานเล็กๆน้อยๆ ปล่อยเชือกมาลูกปล่อยแม่ เฮ้ยรถเรา
และในช่วงบ่ายแก่ๆของวัน ที่หนองปะกัง ไกลออกไปราว3 กิโลเมตรจากท้ายหมู่บ้าน ก็เป็นเสมือนสนามเด็กเล่นศูนย์รวมความผ่อนคลายให้กับฝูงควาย ที่ทุกคนต่างทยอยไล่ต้อนควายของตัวเองมาเพื่อลงเล่นน้ำที่นี่ เพราะว่าควายเป็นสัตว์ที่ชอบน้ำไม่ชอบแดด ซึ่งตรงกันข้ามกับวัว ที่ชอบแดดแต่ไม่ชอบน้ำ การต้อนควายไปยังหนองน้ำนั้น จะมีการต้อนควายออกมาทีละคอก โดยมีเจ้าของของควายนั้นเป็นผู้ควบคุมมา ไม่ได้ปล่อยมาพร้อมกัน ซึ่งมันจะทำให้ควายไล่ขวิดกันเองได้ และพอมาถึงหนองน้ำ ควายจะเล่นน้ำกันเป็นฝูงของมันเอง ในขณะที่ควายได้ผ่อนคลายอยู่ในน้ำนั้น เจ้าของควายเอง ก็ได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันไปด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการที่นี่บ้านเรา เราได้ไปเรียนรู้วิธีการเลี้ยงควายของชาวกวยที่จังหวัดสุรินทร์กันมาแล้วนะคะ ชาวบ้านที่นี่เป็นคนเขมรค่ะน้องๆ และมักจะเลี้ยงควาย จึงเรียกว่าชาวกวยเซียนเตรียค่ะ น้องๆ คะคำว่าควายมีอีกหนึ่งคำที่มีความหมายว่าควายนั่นก็คือกระบือคำว่ากระบือก็เป็นคำยืมมาจากภาษาเขมรเหมือนกันนะคะ และในตอนนี้ครูปูก็อยากจะชวนน้องๆ มาฝึกเขียนและใช้คำไทยให้ถูกต้องในข้อความนี้ค่ะ น้องเอ๋งนำสัมภาระไปทำภารกิจสำคัญคือการเลี้ยงควาย อีกครั้งนะคะ น้องเอ๋งนำสัมภาระไปทำภารกิจสำคัญคือการเลี้ยงควาย น้องๆ คะ เขียนสะกดอย่างไรคะคำแรกสัมภาระคำว่าสัมเขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือสอเสือไม้หันอากาศมอม้าค่ะ คำที่สองภารกิจ กิจ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือกอไก่สระอิจอจานค่ะ และคำที่สามสำคัญ คัน เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือคอควาย ไม้หันอากาศ ยอหญิงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เติมกันถูกต้องไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการเขียนสะกดที่ถูกต้องแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละคำเลยค่ะคำแรกคำว่าสัมภาระมีความหมายว่าสิ่งของต่างๆ เช่น เครื่องมือ เครื่องใช้ หรือเสบียงค่ะคำที่สองคำว่าภารกิจ มีความหมายว่างานที่ต้องทำ และคำสุดท้ายคำว่าสำคัญ มีความหมายว่าเป็นพิเศษกว่าธรรมดา หรือมีคุณค่าค่ะ น้องๆ คะ เมื่อรู้ความหมายแล้วอย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคอควาย ที่มาเป็นผู้ช่วยครูปูในการพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือ หรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ มาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกันในรายการภาษาไทยไม่จำกัด พบกับครูปูได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ